ครับสวัสดีปีใหม่นะฮะอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เปิดร้านนะตอนที่สองที่สามนะครับ ปีที่ผ่านมาก็มีเรื่องให้ ครุ่นคิดหลายเรื่องนะบางทีก็เป็นเรื่องที่รู้สึก หนักหน่วงนะบางทีเราก็ในมุมของคนทำงานนะนะ ผมเข้าใจว่าลูกค้ามาแล้วก็คาดหวังความคาดหวังมันก็แบบ เยอะมากนะ แต่บางทีคุณก็คาดหวังอะไรที่มันเกินไปนะครับ คุณมาเนี่ยผมก็ทำให้เต็มที่ทุกคันนะครับทุกคันเนี่ยผมดูแลเหมือนรถของผมเองผมไม่เคย ไม่เคยข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมมองว่าถ้าเป็นรถของผมเองแล้วถ้าเกิดว่าผมไขไม่ดีผมไขไม่เรียบร้อยหรือว่า ทำอะไรที่มันลักไก่เนี่ยแล้วผมขี่เนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับผมคิดถึงว่ารถคันนั้นเป็นรถของผมเองนะผมไม่เคยเลยนะฮะไม่เคยที่จะละเลยนะครับ
ครับ Banna Garage มา
ไม่ว่าจะเป็นคลาสเล็กๆอย่างหนึ่งห้าห้าอย่าง Aerox คันเนี้ยนะครับ
วัยรุ่น Aerox นี่ก็ ก็ สปริงเดิมนะครับสปริงเดิม
ก็มาเซ็ตน้ำมันนะครับผมก็ถอดทำความสะอาดนะครับสปริงอะไรพวกนี้ผมไม่เคยป้ายยาลูกค้าซีซัวนะครับ
ก็ล้างทำความสะอาดนะครับระบบวาล์วนะครับในกระบอก
ก็อันไหนที่ใช้ได้นะครับผมไม่เคยป้ายยาว่าเฮ้ยคุณต้องซื้อของกับผมนะคุณต้องมาเปลี่ยนของของผมเท่านั้นนะ
น้ำมัน ก็คือเป็นสปริงอ้วนนะครับใช้ดี
ไม่เคยนะครับเนี่ยล้างทำความสะอาดนะครับเนี่ยสเปรย์กระป๋องหนึ่งเนี่ย
หลายๆร้านก็เซ็ต นะครับ
สองสามร้อยผมก็ผมก็เอามาใช้นะครับ
ราคาตามกันสูงนิดนึง บางคนก็
เพราะว่ามันมันดีนะครับมันไม่กัด
ไม่เจอเลยนะแอร์เฮาส์นะครับ
มันไม่กัดซีลยางนะครับ
ทำคน น้ำมันพี วี ซี กันเชียวอย่างนั้นอย่างนี้ครับ
อย่างพวกน้ำมันเบนซินบางทียังมีกัดซีลยางกัดอะไรนะน้ำมันโช้คเราก็ใช้อย่างดีๆนะครับเบอร์หนึ่งของวงการนะครับ
ร้านครับ ว่า ได้การรื้อ นะครับ ก็ประกอบ ที่เซตติ้งเรียบร้อย
ซึ่งเทียบแล้วทำเองแล้วก็อาจจะแพงกว่านะครับเนี่ยพอทำเสร็จปุ๊บเราก็เอามาติดตั้งในรถนะไขด้วยประแจ torque นะครับไม่เคย ไขให้มัน over torque นะครับหลายๆงานเนี่ยผมก็เอามาเรียกว่าผมประจานเลยก็ได้นะครับไขออกมาได้ดังแกรกเลยนะฮะ เนี่ยมาแก้มาอะไรเนี่ยอย่างพวกเนี้ยเนี่ยเราก็ไข torque ให้เก็บ
ครับสวัสดีครับ Banna Garage
ทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ
มีวัยรุ่น Xadv นะครับมารถ
อันนี้ก็เป็น Honda เหมือนกันนะอันนี้เป็น
เซ็ทโช้คหน้า วันนี้
Xadv นะมา
ก็ไปต่อโช้คมาก็
อัปเกรดสปริงนะครับอย่างอันนี้สปริงมันจำเป็นนะครับเพราะว่า
ประกอบ เครื่องของ Xadv เลย
ของเดิมเนี่ยมันแบกรับน้ำหนักไม่ได้นะฮะเราก็แนะนำว่าอัปเกรดสปริงไหมเป็น Yss นะครับอย่างตัวนี้ค่ายอื่นไม่มีไม่มีทำนะครับ
ที่ผสมความเร็วอยู่ ตรง ถอดโช้ค ถามว่าตรงต่อ รถมา
เพราะฉะนั้นเราก็จะแนะนำนะครับ
เป็นตัวของ
Yss แล้วมันใช้ได้ราคามันก็ไม่ได้แรงนะครับ
โนวา
ทำเสร็จพร้อม
Xadv
เซ็ตน้ำมันก็จะนุ่มนวลเนี่ยลักษณะเนี้ยมาอัปเกรดนะครับ
ก็สปริงเดิม นะครับก็จะมี
บอก Yss ก็คือ Yss นะครับผมไม่เคยลักไก่นะครับ
ที่เล็กกว่า มีสปริง ก็ประกอบใหม่
เนี่ยน็อตเนิร์ดอะไรพวกเนี้ยน้ำยากันคลายนะครับผมก็ทาให้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยบางร้านเขาก็มองว่ามันก็มันก็เป็นเป็นรายจ่ายนะครับผมก็ถือว่า
ได้ มั่นใจ เลย คาลิเปอร์หลัง นะครับมันหลุดมันฟาดล้อรถหลุดอะไร
ถ้าผมขี่คันนั้นเองแล้วเราทำรถของเราเนี่ยเราก็ไม่อยากให้น็อตมันมีปัญหานะครับ
จีไว้เนี่ยเดิมจำ ข้าง ลื่นข้าง มันก็จะ
ไม่อยากให้มันหลุดนะครับไม่อยากให้
ปลาย หน้า
ขี่ๆไปแล้วมันมันหล่นหายนะครับเนี่ยแล้วก็ทาน้ำยากันคลายนะแล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะน็อตพวกนี้มันไขด้วยมือนะครับไขด้วยมือไม่เคยใจร้อนเลยนะครับทำรถกับผมเนี่ยบอกเลยโคตรช้าเลย
ตั้งเข้าไป
นะครับผมไม่เคยทำรถเร็วเลยนะครับ เนี่ยทำเสร็จปุ๊บผมก็ไข torque นะครับเนี่ยน็อตล้อนะครับน็อตล้อเสร็จปุ๊บนะล็อกล็อกอีกเนี่ยเห็นไหมผมก็ไขนะครับ อ่ะไขคาลิปเปอร์เบรกด้วยอ้าวนะครับ ไขมันทุกจุดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะครับ บางคนเนี่ยแบบนะรับรถกลับบ้านไปเนี่ยทับทิมเนี่ยผมใส่ให้ครบนะ หายไปสองวันอยู่ๆมาบอกว่าเอ้ยทับทิมผมหายพี่ไม่ได้ใส่ให้ผมผมเปิดคลิปให้ดูเลยย้อนหลังรถทุกคันมามีคลิปหมดนะครับไม่มีคลิปก็มีรูปนะครับผมส่งให้ดูเลยว่าเออผมใส่ให้แล้วนะคุณไปทำอะไรใครมาถอดอะไรอันเนี้ยผม รับผิดชอบ รถคุณจนถึงบ้านไม่ได้นะครับผมไม่ทราบเนี่ยน็อตพวกเนี้ยแล้วก็ไขนะครับด้วยประแจ torque นะครับ เพราะคุณมาหาผมเนี่ยก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของร้านผมคือผมไข torque แล้วผมมีการบ้านส่งให้พวกคุณนะครับ ก่อนออกจากร้านนะครับก็ตรวจเช็คให้ให้ให้ดีนะครับส่วนผมเองผมตรวจเช็คของผมแล้วนะครับลูกค้ารับรถไม่ว่าคุณจะไปศูนย์บริการหรือไปที่ไหนเขาก็จะมีขึ้นป้ายไว้เสมอนะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ก็เรียบร้อย
ที่จะเอาเอารถออกไปจากศูนย์จากโชว์รูมจากอะไร
หน้านะ
นะหลังจากนั้นเขาก็คงจะรับผิดชอบรับประกันอะไรให้คุณไม่ได้นอกจากเรื่องรับประกันคุณภาพถ้าเกิดในเป็นศูนย์บริการใช่ไหม
เจ็ดห้าศูนย์ ทำลำโบนะครับตรงนี้สึก เกิดมาจากอะไรที่มันแปลกปลอม
ซื้อรถ Honda กับศูนย์ Honda Honda ก็ต้องรับประกันถูกไหมฮะ
น้ำมันแล้วมัน
อ่ะอันเนี้ย
แต่เขาจะมือ
อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ X-Max นะครับปีสองพันยี่สิบสาม
ทำโช้คหน้าไปความสะอาด
นะครับมาแก้โช้คนะครับ
ตอนนี้ในยุคแรกๆมาจากเรื่องเล่า
เนี่ยถอดล้างทำความสะอาดผมก็ล้างนะครับแต่ลักษณะโช้คที่มาเซ็ต
เรื่องเล่าจากอากูมาอีกแล้ว
น้ำมันอย่างเนี้ย
บางคนเอาไปเขย่าวาล์ว
ผมไม่ได้ไปเปลี่ยนซีลนะครับเพราะว่า
ครับก็ติดตั้งวาล์วหม้อปั๊มนะครับ
ซีลของลูกค้าถ้าไม่ได้แจ้งมาว่ารั่วผมก็ไม่ไปทะลึ่งแกะนะครับ
ก็ทำการ ทอ
เนี่ยทำเสร็จล้างเสร็จผมก็ติดตั้งผมก็ไข torque นะครับน็อตล็อกวาล์ว
น็อตล็อกวาล์ว ถ้าเราไป over torque นะครับตั้งเข้าไปมันก็จะถอดเครื่อง
นะครับเรื่องซีลเนี่ยนะครับ
ครับโช้คที่เราทำการโหลดแล้วก็เซ็ตน้ำมันไปเรียบ
มาเซ็ตน้ำมันเนี่ย
นะครับเรียบร้อยแล้วนำมาติดตั้งนะครับ
ไม่มีร้านไหนนะครับไปทะลึ่งเปลี่ยนนะครับเพราะว่าไปเปลี่ยนปุ๊บมันก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น
ไขด้วยมือหนึ่งรอบนะฮะแล้วก็ทำการไขด้วยกุญแจ
แล้วในเมื่อคุณใช้ใช้ไปแล้วถ้าเกิดว่าซีลคุณรั่ว
ว่าขั้นตอนมาตรฐาน
นะครับคุณก็ไม่ต้องทะลึ่งไปโทษร้านนะครับไม่ต้องไปโทษร้านใครทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าคุณจะทำที่ไหนจะดีไม่ดี
ตั้ง เราไม่รีบ นะครับเพื่อป้องกันความผิดพลาด
นะครับผมพูดแทนร้านทั้งหมดเลยนะครับ
คือจะไม่ได้รีบขนาด
ว่าคุณไปโทษร้านเขาไม่ได้เพราะว่าซีลเนี่ยเขาไม่ได้ไปเปลี่ยนของคุณ
รีบก็บอก นะครับ ไม่มาบอกจริงๆเหมือนร้านอื่น
คุณซื้อรถมาใช้นะครับจะหมื่นโล
แต่มันไม่ดีหรอกครับเชื่อผม
ห้าหมื่นโลโอกาสรั่วมันเป็นไปได้หมดนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยรถผมยังใหม่ๆอยู่มันจะรั่วได้ไงก็เขาไม่ได้ไปแกะแล้วเขาจะทำซีลคุณเสียหรอนะครับ
ช้านิดเดียว ไม่ดี ไม่เสียหาย ไปสีด้านข้างครับตอนนี้มันแยกออกเป็นสามชิ้นนะครับเดิมทีมันชิ้นเดียวบางคน
มาที่ร้านนะครับช่างก็มีหน้าที่แค่เซ็ตน้ำมันนะครับมาเซ็ตน้ำมันให้มีความนุ่มนวลนะครับ
ก็ ถอดน็อตเก่าออก
แล้วก็ประกอบกับเนี่ยไขท้อไขอะไรนะครับ
ก็เรียบร้อย สำหรับการ
ก็เป็นมาตรฐานนะครับส่วนซีลเนี่ย
setting โช้คหน้า
ก็
ร้านของเรา Banna Garage
เป็นลักษณะการใช้งานของคุณนะครับว่าคุณใช้ลักษณะยังไงแล้วก็ซีลมัน
ก็ประทับใจที่เขาก็
อยู่ๆเกินมันอยากจะรั่วมันก็รั่วนะครับของบนโลกใบนี้
ขอบพระคุณ มาก ดีใจมากนะที่ลูกค้า
รับประกันอะไรไม่ได้ไม่งั้นเขาจะไม่มี
ดูคลิปผมแล้วเกิดความสนใจนะครับเพราะว่า
การเคลมหรอกนะมะรถป้ายแดงยังเคลมเลยใช่ไหม
คลิปของผมเนี่ยดู
แต่อันเนี้ย
ก็พูดตรงๆว่าผมทำสไตล์ทำไปบ่นไป
เขาไม่ได้ไปทำนะครับคุณก็ไม่ต้องทะลึ่งไปโทษเขาว่าเอ้ยขี่ๆอยู่แล้วซีลมันรั่วเขาไม่ได้ไปแกะเขาไม่ได้ไปทำอะไรคุณมาแค่เซ็ตน้ำมัน
อะไรที่ดีนะผมก็ ก็ด่า นะครับ
นะครับอย่างรถเล็กๆมาเซ็ตเนี้ยแปดร้อยพันหนึ่งหรือจะพันห้าหรือจะสองพันก็เหอะ
แต่ทำทำงาน โช้คล็อกวาล์ว
เขาไม่ได้ไปทำซีลอะไรของคุณยิ่งซีลรถใหญ่นะยิ่งแพงนะครับเนี่ยอย่างคันเนี้ย
นี้ก็ มีความสำคัญนะครับเพราะว่า แก้งานกวาดคันบางร้านใช้ over two ยิงมา
CB ห้าร้อยเอ็กซ์ นะครับ มาซ่อมโช้ครั่วเปลี่ยนซีลครบชุดสี่ชิ้นผมไม่เคยลักไก่เลยนะ
ไม่ใช้ประแจทองนะครับคือมันแน่นแหละนะครับ แน่นแบบ แน่นแบบวิบากนะครับ
สี่ชิ้นก็คือสี่ชิ้นเปลี่ยนครบชุดก็คือครบ
ทำ over torque ทำให้เราขาด
ชุดนะครับ อย่างเงี้ยเปลี่ยนซีลกับผมนะครับอย่างเงี้ยผมรับประกันให้หกเดือนนะครับ
ไข ล็อก ได้ยากหรือว่าบางทีก็หัวน็อตก็เสียไปเลยนะครับ
แล้วผมทำมาผมก็ไม่เคย
ระมัดระวังนะครับเรื่อง
มีลูกค้าคนไหนมาเคลมเพราะว่าเราเปลี่ยนซีลให้ใหม่ๆเลยนะครับสี่ชิ้นเนี่ยโอกาสที่มันจะผิดพลาดเนี่ยแทบไม่มีเนี่ยน้ำมันพวกเนี้ยเก่าเราไม่เคยลักไก่เลยนะครับ
การถ่วงเทให้ดูนะครับน้ำมันเติม ตัว เติม ดำขี้โคลนเลยนะครับ
เททิ้งหมดนะครับเราใช้น้ำมันใหม่ให้ลูกค้า
น้ำมันกริบ ก็น้ำมันโช้คที่เราซ่อมเรียบร้อยเซ็ตเดิมมาแล้วนะ
นะครับ เซ็ตเสร็จปุ๊บติดตั้งใส่รถนะครับไขด้วยประแจ
ได้มาก
torque นะครับเนี่ยคือมาตรฐานคือเสน่ห์ของร้านผม
ร้าน ช่างรุ่นใหม่ๆก็ให้ความสำคัญ
นะครับผมเปิดร้านวันแรกใช้ประแจ torque อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับแต่ผมก็ up ขึ้นมานะครับให้มันมีมาตรฐานที่ดีขึ้นนะครับส่วนใครจะใช้ยี่ห้อไหนไม่ต้องมาบูลลี่กันนะครับมันตลกนะครับยุคแรกๆเนี่ยโอ้โห พอผมใช้ Snap On เนี่ยเอาผมไปนินทาโอ้กระแดะใช้ Snap On ใครชอบอะไรก็ซื้อ Snap On เขาขายให้คนทุกคนเขาไม่ได้ขายให้แค่ผม
นี่ก็มาได้สาย ไม่รั่ว
นะครับ
ไม่รั่วก็
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
จะ service เป็นเลเวลหนึ่ง
อ่า
พอจะปิดก็จะมารับสาย
service โช้ค Öhlins level หนึ่งอันนี้เป็นโช้คของรุ่นน้องนะครับ เอสอาร์สี่ร้อยนะครับ
ครับนี่ก็เป็น ชิ้นส่วนโช้คภายใน
คันนี้ก็ยังไม่รั่วนะครับแต่ว่าคือขี่มาครบนะครับสองปีละอยากจะ
ก็ ดูสภาพโดยรวมก็ยังสภาพดีอยู่
service ละ
เรามาดูนะครับน้ำมันใหม่น้ำมันเก่า
เพราะว่าไม่อยากให้มีภายในสึกหรอตาม
ต่างกันลิบลับนะครับ
คลิปที่ผมเคยนำเสนอนะครับเนี่ยน้ำมันเนี่ยแล้วก็ drain ออกมานะครับทำความสะอาดให้ทำความสะอาดก็คือสะอาดก็คือต้องสะอาดนะครับก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดไม่มีคราบขี้โคลนขี้เลนเหลืออยู่ในห้องน้ำมันห้องแก๊สไม่มี
ฟังดูแล้วก็เสียงก็ต่างเสียงดัง ที่เรา เรียบร้อยนะครับ เราจะลอง วาล์ว จะเปิดให้สุด
นะครับโช้คที่มีสายมีอะไรเงี้ยเราก็ถอดมาทำความสะอาดใหม่หมดนะครับไม่มีการมาตกค้างนะครับเนี่ยประกอบกับ
โช้คจะยืดตัวขึ้นอย่างช้าๆ
test นะครับเนี่ย test รั่วซึม
เสียงดังคลิกๆนะครับ
test rebound นะครับ
โช้คใครที่ไม่มีเสียงคลิกๆแบบนี้แสดงว่า
ส่วนใครที่ใช้มาแล้วถ้าคิดว่าสองปีหรือสามปีแล้ว
ห้องแก๊สเริ่มรั่ว ก็เอามาซ่อมได้
เออกลัวว่ามันจะรั่วนะครับก็มีคำสั่งพิเศษเพิ่มเติมให้ผมนะครับเออพี่ผมกลัวมันจะรั่วพี่เปลี่ยนอะไรไปเลยเอาคิดตังไปเลย
ไหม
อย่างนี้นะครับก็มาคุยกัน
จะเบาแรง ปล่อยลงมาครับก็มันยืดตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว
ไม่ใช่ว่า เออ service level หนึ่งแล้วคุณมาถามหา
ถือว่าทำงานได้อย่างสมบูรณ์
นะครับการรับประกันเรื่องซีลบอกเอ้า
นะครับ
คุณใช้มา สองสาม หมื่นโลคุณไม่คิดเหรอว่ามันจะรั่ว
โช้คก็ service เรียบร้อย
นะครับ แล้วคุณมาให้ผมทำเนี่ยเลเวลหนึ่งนะครับเลเวลหนึ่งเนี่ยคือ
พยายามเคลียร์งานให้เร็ว
ล้างทำความสะอาด
เพราะว่าเพื่อนๆถอดโช้คมาแล้วไม่มีโช้คใช้งาน
นะครับมันก็ไม่มีการรับประกันไม่ว่าจะเป็นโรงงานนะครับพูดเลยนะครับค่ายโช้คไม่ว่าจะเป็นโรงงานของ Öhlins หรือว่า
ก็ เคลียร์ ให้
Yss ถ้าคุณไม่มีการเปลี่ยนอะไรเขาก็ไม่มีการรับประกันเกิดขึ้นนะครับมันตลกมากนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้โช้คมาสามหมื่น
ไปใช้งานได้เร็วที่สุด เสร็จ ครับไปติดตั้งวินเตอร์
โลแล้วอยู่ๆคุณมาถามหาเรื่องการรับประกันนะครับ มันไม่ใช่โช้คใหม่นะครับเรา service ไปเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับไม่มีใครตอบได้นะครับ ผมเปิดร้านนะครับเพราะว่าผมหนึ่งเลยเนี่ยเป็นเป็น passion ของผมนะผมเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ผมทุกๆครั้งที่ผมว่างนะแล้วทุกๆครั้งที่ผมแบบรู้สึกเบื่องานเนี่ยผมก็จะออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ นะครับ เวลาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันผ่อนคลายนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็อยากไปนะครับอันเนี้ยมันนานมากแล้วนะผมก็ว่าผมก็คงได้เวลาที่ผมจะต้องไปขี่รถแบบนี้นะครับ รู้สึกมันมันหนักมันหนักหนานะครับมีอะไรนี่แบบ โทษร้านโทษช่างโทษจังเลยแบบพวกมึงไม่โทษของของมึงเองเลยว่ามึงใช้แบบ มากี่หมื่นโลแล้วอยู่ๆคุณมา service แค่เลเวลหนึ่งคุณมาถามหาเอ้ยซีลผมรั่วเอ้ามึงใช้มาสองหมื่นสามหมื่นโลไม่คิดว่าซีลพวกมึงจะรั่วบ้างหรอ นะครับ อย่าทะลึ่งนะครับไม่ว่าคุณจะทำร้านไหนก็แล้วแต่คุณไม่ต้องไปโทษเขาถ้าเกิดว่าคุณกลัวว่าเอ้ยมา service level หนึ่งแล้วมันจะรั่วไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าหรือว่าโช้คหลังของ Öhlins นะครับคุณกลัวว่ามันจะรั่วคุณให้คำสั่งเขาไปเลยครับพี่เปลี่ยนซีลให้ผมเลยแล้วพี่รับประกันให้ผมหน่อยอย่างเงี้ยผมว่าร้านอ่ะเขาเต็มใจนะครับ ก็ พูดปัญหารวมๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในปีที่ผ่านมานะครับ ก็ต่อไปนี้ใครมา service นะครับผม จะพยายามคุยให้มากขึ้นนะครับเพราะปกติผมไม่ค่อยชอบคุยกับมนุษย์เท่าไหร่ ผมทำงานผมสนุกกับการทำงานอยู่กับเครื่องมือ นะครับ เราก็คิดไปเองว่าเขาคงเข้าใจแต่ว่าปัญหาอย่างเงี้ยไม่ได้ละเราคิดไปเองไม่ได้ละเพราะฉะนั้นผมจะต้องบอกพวกคุณแล้วว่าเออ อันนี้มันทำได้อันนี้มันทำไม่ได้ส่วนอันนี้จะทำแล้วมันมีความเสี่ยงคุณอยากจะเสี่ยงไหมแต่ผมไม่รับประกันนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเสี่ยงแล้วมันรอดก็รอดด้วยกันแต่ถ้าเกิดว่ามันเสียคุณก็ต้องเข้าใจนะว่าคุณขี่รถมา สองสาม หมื่นโลแล้ว นะครับอะไรมันก็เสียได้ไม่ใช่ว่าหมอพอผมมาจับปุ๊บอ่าโทษโทษกูเลยแบบมึงเป็นคนทำตลกนะครับมีอยู่เคสหนึ่งนะครับ ลูกค้าเอาคาทิกติดตั้งมาให้ผมช่วยติดตั้งให้ก็จ้างผมติดตั้งแหละไม่ได้ช่วยหรอก จ้างผมติดตั้งผมก็คิดค่าติดตั้งปรากฏว่ามีเสียงเอากลับมาแก้ผมก็โอเคเราอาจจะผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าซึ่ง ช่างทุกคนมีความมั่นใจในฝีมือว่ากูไม่พลาดนะครับแล้วผมก็ไม่ได้เพิ่งจะเคยติดชุดนี้เป็นชุดแรก คาทิก Öhlins ของ Monkey ผมทำมาหลายชุดแล้วที่อื่นทำไม่รอดผมทำจบ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมผม training มาส่วนร้านที่เขา training มาเขาก็ทำจบเหมือนผมเช่นกันนะครับผมไม่ได้เก่งอยู่คนเดียว เล่าต่อนะครับปรากฏว่าทำมาเอ่อรอบแรกไปถึงโช้คมีเสียง ลูกค้าสงสัยผมแล้วล่ะว่าเอ้ย เอ่อ ใส่ใส่สปริงผิดหรือเปล่าลืมใส่น้ำมันหรือเปล่ามีเสียงดังอ่า ใช่ไหมอ่าผมก็ไม่เป็นไร ลูกค้ามีปัญหาผมไม่เคยปฏิเสธลูกค้านะ ผมคิดอยู่เสมอว่าเอ้ยของมีปัญหาคุณเอามาให้ผมดูนะครับ ผมจับรื้อนะครับแล้วก็ประกอบใหม่ปรากฏว่ามันก็ยังมีเสียงอยู่นะครับ ผมก็บอกลูกค้าว่างั้นก็ประกอบกับเดิมผมคืนตังค์จบไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องอะไรปรากฏว่าลูกค้าบอกงั้นพี่ลองเปลี่ยนสปริงดูชุดสองไหมผมก็เออก็น่าลองนะ บอกแต่ถ้าเกิดทำแล้วจบก็โอเคนะถ้าทำไม่จบผมก็ทำกับเดิมนะก็ถือว่าผมทำงานไม่เรียบร้อยปิดจ็อบไม่ได้นะครับ ปรากฏว่าผมเปลี่ยนสปริงชุดชุดเอ่อชุดสองเข้าไปโช้คเงียบเลยนะครับโช้คเงียบเลยก็คืออ่ะเราทำถูกต้องแล้วนี่ว่าปรากฏว่าปัญหาเกิดจากสปริงนะครับเขาก็ต้องไปเคลมเองเพราะว่าเขาเป็นคนไปซื้อมาอาจจะกดมาจากแอปกดมาจากที่ไหนหรือไปซื้อร้านไหนมาแล้วก็จ้างผมนะครับ ผมก็รับผิดชอบในส่วนงานของผมนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นปัญหาลักษณะเนี้ยคือผมก็ต้องเก็บเงินเพราะว่าผมทำสองรอบสามรอบมันไม่ใช่ความผิดของผม แต่เคสเนี้ยผมก็ไม่ได้เก็บนะครับ ใช้ไปไม่นานซีลรั่วผมก็บอกผมไม่ได้ไปถอดซีลนะครับแล้วอยู่ๆซีลรั่วคุณใช้มาหรือคุณจอดหรือคุณจะอะไรมันไม่ได้เป็นปัญหาของผมผมไม่ได้ไปทำซีลให้ของลูกค้าเสียนะครับไม่ได้มีเหตุไม่ได้แบบว่าเออ ไปวางยาหรืออะไรผมไม่มี ผมไม่ได้อยู่ในฐานะที่ผมจะต้องไปวางยาใครนะครับ ทำจบนะครับผมได้รอยยิ้มได้เงินจากพวกคุณผม happy นะครับแค่นี้จบผมไม่ได้หวังว่าโอ้โหผมจะต้องวางยาให้คุณกลับมาหาผมไม่ไม่ไม่เลยไม่ได้มีความจำเป็นเลยผมไม่ได้มีฐานะที่ลำบากยากแค้นที่จะต้องทำถึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็ ถ้าผมมีนิสัยอย่างนั้นผมคงอยู่รอดมามาจนถึงวันนี้ไม่ได้นะครับผมเปิดร้านมาก็หลายปีทำรถไป จริงๆก็นับเป็นหลายพันคันนะครับทุกๆร้านนะครับทำรถเป็นหลักพันคันหมดนะครับไม่ได้ว่าโอ้โหมึงคุยเก่งโอ้โหขี้โม้นะทุกร้านเป็นพันคันหมดแล้วครับ ที่เขาอยู่รอดมาจนถึงบัดนี้ได้อะเขาไม่ได้แบบว่ากระจอกกระจอกหรอกทุกร้านเก่งหมดแหละเพียงแต่ว่าทำแล้วถูกจริตใครเท่านั้นเองคุณชอบก็คือคุณดีถ้าคุณไม่ชอบนะครับคุณก็ไปนินทาคุณก็ไปด่าเหมือนผมเนี่ยใครไม่ชอบผมก็เอาผมไปนินทาไปด่าผมก็ เฉยนะครับเพราะว่าผมถือว่าผมทำให้คนทุกคนบนโลกใบนี้พอใจไม่ได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับคลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวนะครับผมก็อธิบายชี้แจงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก่อนทำอะไรก็คุยคุยกับผมถามผมก่อนนะว่านี่รับประกันไหมหรืออะไรไหมแล้วส่วนตัวผมเองผมก็จะคุยกับลูกค้าให้มากขึ้นใครมาก็ทำร้านผมผมคุณก็จะรู้เลยผมผมไม่ค่อยคุยหรอกนะครับยิ่งถ้าเกิดว่า แบบงานยุ่งๆด้วยหรือว่าผมแบบไม่มีอารมณ์คุยผมก็แทบจะไม่คุยผมก็ถามว่าทำอะไรทำอะไรบ้างเอาแค่ไหน นะครับ ส่วนบางคนมาถึงเนี้ยจะโหลดจะอะไรผมก็จะถามก่อนเลยเออมันจำเป็นไหมถ้ามันไม่โหลดไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ ผมไม่เคยคิดอยากจะขายสปริงโหลดให้กับลูกค้าเลยนะครับ นอกจากว่าอ่ะจำเป็นจริงๆลูกค้า request นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ผมทำก็สไตล์นี้แหละ บางคนก็ว่าผมหยิ่งนะกวนตีนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ ถ้า ชอบสไตล์ผมก็แวะมางานผมก็ก็ตามที่เห็นนะนะครับ มีมาตรฐานนะครับ ใส่ครบมีคลิปนะครับ น้ำยากันคายไข torque นะชอบก็แวะมาไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอบคุณที่ฟังมายืดยาวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ